ครับ สวัสดีครับผม มาพบกับบ่าวโลคือว่าครับผม กับช่องเกษตรอีสานอินดี้ครับผม ก่อนอื่นครับผม อย่าลืมกด Subscribe นะครับนะ กด Subscribe กดติดตามครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปนะครับผม แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันในแชทในใต้คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับเนาะ ครับผม มื้อนี้ก็เรียบร้อยครับผม สำหรับครับ ว่าวดวงใหม่ครับผม ต้องบอกว่าเป็นว่าวสามชีวิตก็ได้ครับผม ว่าวดวงนี้คือเริ่มแรกเลยก็เป็นเขมรนะครับเนาะ พอดีไทยกับเขมรเฮาก็เนาะ บ่ถืกกัน ก็เลยได้เปลี่ยนสัญชาติจากเขมรเป็นว่าวอินโดครับผม ว่าวอินโดนี่ก็สังเกตครับ สนู สนูนี่คือเป็นสนูที่ใส่เป็นคันซื่อๆครับ แต่ว่าไม้คันดามนี่ส่ำไม้คานครับผม ดามกระบี่ เพราะว่าใส่หัวใหญ่นะครับเนาะ ผู้ใดเห็นได้เบิ่ง เห็นคลิปข่าวไอ้ว่าวอินโดเนี่ย สิเห็นว่าแกว่าเขาสิเฮ็ดหัวใหญ่ๆนะครับผม สนูใหญ่ๆนะ บัดทีนี้เฮามาเล่นบ้านเฮาทีนี้ครับ ทั้งลม ลมก็แฮง ก็เล่นยากครับ เพราะว่ามันเจ็บมือ ลมเบา คือกันกับเฮาขับรถเมย์ๆครับผม คิดอยากหลับในก็หลับครับผม อยู่ดีก็ลงเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามันหนักหัว ใส่หัวใหญ่นะครับเนาะ มันมีน้ำหนักหลายก็ต้องเล่นลมใหญ่อย่างเดียว ลมเบา ลมส่ำใดส่ำหนึ่งก็เอาบ่อยู่ ส่วนมากสิหลับในลง มีแต่ลงกลางคันเบิดครับผม แต่ทีนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นสัญชาติที่สามก็คือเป็นเวียดนามครับผม เบิ่งเวียดนามสิเป็นจั่งใดครับผม เพราะว่าตัวนี้ก็เอามาจากนะครับ ตัว 200 ครับผม ตัวนี้เป็นเวียดนาม 200 <coughs> ตัวนี้เป็น 230 เซน ตัวนี้ 200 ตัวนี้ 230 นะครับ ตัวนี้กินลมเบาสบายๆครับผมเนี่ย กินลมเบาๆ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปจนถึง 20 หรือว่า 16 17 นี่กำลังดีครับผม แต่ขนาดระดับ 20 ขึ้นไปนี่ <laughs> เอายากครับ เพราะว่าปีกเขาสิบ่ ก็คือแข็งอยู่ปานกลางครับผมเนาะ สิบ่ถึงขั้นว่าสิบ่เล่นลมแฮงนะครับผม แต่ว่าลมเบาๆนี่อยู่ดีคักขนาดครับผม สนูนี่ม่วนครับผม สนูแบบ 12 มิล 12 มิลเนาะครับผมเนาะ 12 มิลนี่คือแบบเอาเพราะๆครับผม เสียงเพราะๆ เสียงฟังแบบลื่นหู แต่ว่าตัวนี้สิเอามาดันครับผมที่นี่ครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นว่าวพื้นฐานมาจากตัวว่าวอินโด เพราะว่าอินโดสิมีความแข็งของปีก ตัวนี้สิเอามาเฮ็ดใหม่เป็นเวียดนาม แล้วก็สิเป็นสายดันครับผม เบิ่งว่าสิดันได้ขนาดไหนนะครับผม ตอนนี้ก็กำลัง ตัวนี้นี่ต้องบอกว่าผ่านลมนี่มานับบ่ถ้วนแล้วครับผม สนูขาดกลางอากาศนี่ก็เป็นสี่ห้าครั้งแล้ว เจอลมแฮงๆ แต่ถามว่าดันฮอดเช้า สนูดันฮอดเช้านี่นับบ่ถ้วนครับผม คือโชกโชนครับผม เพราะว่าก็จั่งมีว่าวจุฬา ว่าวสองห้องครับผม สองห้องก็ 2 เมตรกับ 160 จุฬาก็เป็น 2 เมตร ตัวนี้ก็เป็นเวียดนาม 2 เมตร ตัวนี้เป็นเวียดนาม 2 เมตร 30 ตอนนี้คือเลือกเล่นเลยครับผมเลือกเล่นตามความแรงของลมครับผม เพราะว่าเลือกเล่นตามแรงความแรงของลมเลยตอนนี้ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับผมว่า ดวงนี้นี่เอไว้แบบนี้มันตะโดนแล้วครับผมแต่ว่าดวงนี้กำลังเพิ่งจะเฮ็ดเสร็จครับผมเดี๋ยว สิพาเบิ่งเดี๋ยวสิปิดไฟแล้วก็ให้ส่องสปอตไลท์เบิ่งว่า สิสวยงามขนาดนี้ครับเนาะ ไปครับเดี๋ยวปิดไฟครับ คือว่าวของบ่าวโรจน์ทุกดวงนี่ครับผมคือปีที่แล้วเนี่ยติดไฟครับผม ติดไฟเราที่นี่ก็มันก็สิมีปัญหาเรื่องไฟกับ สอดแจ้งแน่บ่สอดแจ้งแน่ครับเนาะเราอย่างหนึ่งก็เวลาวาวตกวาวเสียงสิก็เฮาก็ถ้าไฟมีก็ นำเก็บง่ายแน่ครับผมแต่ถ้าไฟบ่มีก็นำเก็บยากครับผม นำเก็บยากแต่ตัวนี้ก็ คือได้ความสวยงามแล้วก็เวลาวาวขาดก็ตามวาวง่ายความครับนะครับตามวาวง่ายความเดี๋ยว ผมสิปิดไฟนะครับเนาะปิดไฟ ปิดไฟให้เบิ่งว่า มันจะเป็นลักษณะแบบใดนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้คือเปิด แฟลชนะครับเนาะอันนี้ก็คือเฮ็ดบ่ทันเสร็จครับผมก็สิเฮ็ดต่อยครับ นี่ก็สิประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็สิประมาณนี้นะครับเนาะนี่ครับ ตอนนี้ยังเฮ็ดบ่ทันเสร็จครับผม <laughs> อันนี้ก็สิพยายามเฮ็ดให้มันยาวไปว่า <coughs> อันนี้คือเป็น2 เมตร 30นาะครับเนาะ กันตาลักษณะแบบนี้ก็คือให้มันเป็น2 เมตร คือเห็นแต่มันมีความแตกต่างกันนะครับ เห็นมันมีความแตกต่างกัน คือแบบนี้เนี่ยการตาสู้ว่าเพราะว่าการเล่นว่าว ทางบ้าน บ่าวโรจน์นี่ก็คือเล่นตอนกลางคืนเนี่ย เขาก็สิใส่ไฟ มาแบตนะครับใช้ไฟแบตเตอรี่ ติดหัวเล่นยามคืนนะครับผมก็ส่องว่าว เวลาหมู่พวกเขาส่องกันมากก็สิเห็นแบบนี้ก็คือสวยงามครับผม ก็คือเห็นเป็น สะท้อนแสงสวยงาม นี่ครับเป็นแบบนี้ ก็ว่าวสองห้องว่าวจุฬาก็คือกันครับผมประดับคือกันครับผมโดยเฉพาะว่าวสองห้องนี่ คือหาง ยาวๆนี่ก็คือติดเป็นผ้าเอาเป็นผ้าสะท้อนแสงยาวๆเลยครับผมระยิบระยับไปเลยครับผม ก็คือเฮาถือไฟปรับปกติเนี่ยครับลักษณะเขาก็จะเป็นแบบ คือการตามผู้ใดเห็น ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของบ่าวโรจน์น่ะสิเห็นเนาะครับผมสิเห็นหางครับผมนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็น นะครับเป็นผ้าสะท้อนแสงครับนะครับตัวนี้ นี่ ตัวนี้เป็นผ้าสะท้อนแสงนะครับ นะครับตัวนี้ครับไปเฮ็ดหางครับผม เฮ็ดเป็นหางนะครับ เฮ็ดเป็นหาง มันก็จะมีความสะท้อนแสงนะครับซึ่งตัวนี้ครับนี่ ตัวกลางๆเลย มันก็จะเป็น หางสวยงามครับผม หางสวยงามนะครับเนาะ ครับ เบิ่งคันสนูยาวๆ ครับผม ลากยาวคืออย่างไฟไอ้เดย์ไลท์ ไฟรถยนต์นะครับเนาะ ไฟ <coughs> นะครับ เบิ่งสวยๆ ครับผม ขึ้นว่าวสวยกว่านี้ครับผม ขึ้นเป็นอยู่ตรงฟ้างามกว่านี้อีก อันนี้ก็สิพร้อมระเบิด พร้อมดันมื้ออื่นเลยครับผม มื้ออื่นลงมาแล้ว เปิดไฟ สำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบสไตล์นี้นะครับเนาะ ก็สามารถกด Subscribe ครับผม ฝากคอมเมนต์เข้ามาได้ พูดคุยกันนะครับผม 2 เมตร 2 เมตร 30 ครับผม ปีกสวยๆ ครับผม ปีกทรงสวยงามครับ ทรงสวยงามมากนะครับ ปีกงาม <laughs> อันนี้ยังบ่ทันหล่อนะครับ เป็นเศษของไอ้เทปสะท้อนแสงครับ สวยงาม ติดย้อย ย้อยสะท้อนแสงครับ สวยๆ เวลาขึ้นว่าวก็จะได้งามๆ ครับผม ครับ คลิปนี้ครับ เดี๋ยวไปพ้อคลิปเต็มๆ ตอนที่เอาขึ้นครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ชิมลางไปก่อนครับผม สวยๆ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับผม ขอบคุณครับ